ติดตามข่าวสารทางการเมืองกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยปรากฏว่าก็มีการเปิดเผยมีกระแสข่าวว่าคุณแรมโบ้หรือว่าดร.เสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเตรียมจะยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
เมื่อวานพอผมได้ข่าวนี้มาปุ๊บเนี่ยผมก็ โทรไปถามเลยนะฮะ
อืม
ตกลงว่าไง ตกลงจะลาออกเหรอ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไร
เขาว่าไงบ้างคะ
ส่งเอกสารมาให้แผ่นหนึ่งฮะ ส่งเอกสารมาให้ผมคือแผ่นนี้ นะฮะส่งเอกสารแผ่นนี้กลับมา
อืม
ปรากฏว่าเอกสารแผ่นนี้เนี่ย ก็คือว่าเรื่องขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือไม่ใช่จะไง ลาออกไปเลยเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ลาออกไปเรียบร้อยแล้วคือกระแสข่าวตอนนั้นบอกจะลาออกจะลาออก
อืม ค่ะ
เอาเข้าจริงไม่จะฮะคือลาออกตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือจะไปอยู่ในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติหลายคนมองว่านี่เป็นพรรคสำรองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือเปล่า
ค่ะ
มีกระแสข่าวด้วยเอ๊ะคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเนี่ยจะไปนั่งเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่มีคุณปรพลอดิเรกสารอดีตสสสระบุรีเนี่ยจะยื่นใบลาออกไปร่วม หัวจมท้ายกับทางด้านคุณแรมโบ้ด้วยหรือไม่นะครับวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ค่ะ
คุณแรมโบ้ตั้งโต๊ะแถลงเลยครับน้องป๊อปปี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยที่คุณแรมโบ้เนี่ยบอกว่าส่วนตัวเนี่ยมีการจดทะเบียนไว้ตั้งแต่ปี หกสี่ ก็คือทำตามระเบียบของกกตเนี่ยเรียบร้อยแล้ว คือจดมาประมาณ หนึ่ง ปีได้แล้วนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงสโลแกนของคำว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็นสโลแกนประจำตัวของพลเอกประยุทธ์ แล้วก็มีบางคนเนี่ยจะไปจดทะเบียนตั้งพรรคเป็นชื่อนี้ ก็เลยไม่อยากให้มีใครเนี่ยเอาชื่อนี้ไปใช้อยู่ในมือคนอื่น ก็เลยอ่ะไปจดไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงที่คุณแรมโบ้แถลงวันนี้นะคะ
จริงๆ พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับผม มีทีมงานของผมได้ไปจดทะเบียนไว้ตั้งแต่ ต้นปีหกสี่แล้วก็พอผ่านมาเกือบปีก็ก็ได้เดินตามขั้นตอนของ ในทะเบียนก็คือของกกตตามข้อกฎหมายในทะเบียนพรรคการเมืองตลอดก็จะมีการจัดตั้งสาขาและก็หาสมาชิกพรรคนะครับให้ครบตามตามระเบียบทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะได้เข้าเข้าสู่กระบวนการคือเมื่อจดทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องทำตาม ยื่นจดทะเบียนยื่นตั้งพรรคแล้วก็ต้องทำตามให้มันถูกตามกฎหมายให้ถูกต้องจริงๆคำว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับเป็นสโลแกนของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับแล้วก็มันมีคนบางคนที่จะไปจดทะเบียนพรรคนี้ นะครับไปจดทะเบียนพรรคนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าเอาคำสโลแกนของท่านนายกรวมไทยสร้างชาติท่านนายกไป เวทีไหนไปพูดที่ไหนท่านก็จะรวมพูดคำว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยเพื่อให้คนไทยทุกคนได้มารวมพลังสามัคคีช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยประเทศชาติช่วยประชาชนนะครับท่านนายกจะชอบสโลแกนของท่านคำนี้มากท่านเป็นคนคิดขึ้นมาเองมันมี คนบางคนจะเอาชื่อของท่านไปจดทะเบียนพรรคนะครับผมเห็นว่าเดี๋ยวคนอื่นไปจดแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้ ให้ชื่อนี้ไปอยู่ในมือคนอื่นนะครับชื่อพรรคนี้ไปอยู่ในมือคนอื่นผมก็เลย ได้ ประสานงานทีมงานให้ไปจดไว้
เนี่ยค่ะ
นี่ฮะ บอกก็ กลัวว่าชื่อนี้เนี่ยจะไปอยู่ในมือคนอื่นก็เลยไปประสานงานจดจัดตั้งเอาไว้เรียบร้อย
อืม ค่ะ
ถามว่าแล้วทางด้านคุณพีรพันธ์เนี่ยจะมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคไหม คุณแรมโบ้ยังไม่ตอบบอกว่าคุณพีรพันธ์ยังเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
อืม ค่ะ
พูดไปก็เป็นการเสียมารยาทนะฮะแต่บอกว่ามี big surprise แน่ๆเซอร์ไพรส์แรกจะเริ่มเดือนมีนาคม และจะมี big surprise ตามมาอีก จะมีอดีตสสและสสปัจจุบันอดีตรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมาร่วมหรือไม่
ค่ะ
คำถามนี้เนี่ยคุณแรมโบ้บอกรอเวลาที่เหมาะสม เดี๋ยวก็จะทยอยเปิดตัว
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็บอกว่ายืนยันนะที่จะสนับสนุนลุงตู่เนี่ยต่อไป
ครับคือ ไม่รู้แหละลุงตู่มาหรือไม่มาแต่พรรคนี้ตั้งขึ้นมาแล้วยืนยันที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ต่อไป
ค่ะ ค่ะ
คุณแรมโบ้ว่าที่ตัดสินใจออกจากพลังประชารัฐเนี่ยอยู่ในพลังประชารัฐเขาก็ไม่เรียกใช้ทำงานทุกวันนี้ไม่ได้ทำงานให้กับพรรคทำงานให้กับลุงตู่
อืม อืม
ทำงานให้กับประเทศชาติเท่านั้นไม่ได้ทำงานให้พรรคพลังประชารัฐเมื่อเขาไม่เห็นค่าก็มาตั้งพรรคเองเสีย
ค่ะ
เป็นหัวหมาดีกว่าเป็นหางราชสีห์คุณแรมโบ้บอกแบบนี้ นะครับพอไปถามลุงตู่บ้าง วันนี้นักข่าวไปเจอลุงตู่ถามลุงตู่เนี่ยว่าเอ๊ะตกลงเรื่องนี้เป็นอย่างไรลองฟังหน่อยไหมปากจากปากลุงตู่ครับ
ว่าไงต่อไป
ท่านนายกคะมีความเคลื่อนไหวของพรรครวมไทยสร้างชาติอะค่ะ
เออ แล้วเรื่องของพรรคการเมืองเห็นตั้งเป็นร้อยพรรคแล้วมั้ง
อืม
ท่านนายกคะเห็นล่าสุดคุณแรมโบ้ออกไปอยู่พรรคสร้างอนาคตไทยเห็นบอกว่าเขาบอกว่ามองว่าอาจจะเป็นพรรคสำรองของท่านนายกของท่านนายก
โอ้ยเรื่องของพรรคการเมืองเห็นตั้งเป็นร้อยพรรคแล้วมั้งแล้วก็ส่ายหัวคือ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนายกตอบไม่ได้หรอกเพราะนายกไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมือง
อืม ค่ะ
นายกลงไปบอกว่าเฮ้ยผมแหละสั่งให้ไปตั้งนะเรียบร้อยเลยนะพรรคนั้นโดนยุบเลยนะ
อืม
เพราะว่านายกจะไปครอบงำพรรคการเมืองไม่ได้
ค่ะ
เออนะฮะ ที่ที่ถามนายกคนนี้ส่ายหัวเลยเดินแล้วก็ส่ายหัวเลยนะฮะ เอาสำหรับพรรคนี้ครับมีที่มาที่ไปยังไงน้องป๊อปปี้
พรรครวมไทยสร้างชาติในสังกัดใหม่ของแรมโบ้เนี่ยแหละค่ะที่บอกว่าเป็นอีกทางเลือกของบิ๊กตู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็มีการเปิดเผยออกมาค่ะว่าที่มีการรับจดทะเบียนจัดตั้งพรรคเนี่ยตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ แล้วก็มีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ เหมือนกัน โดยที่มีว่าที่ร้อยโทไกรภพเป็นหัวหน้าพรรคและนางวาสนาคำประเทืองเป็นเลขาธิการพรรคนะคะเนี่ยค่ะอันนี้คือตราสัญลักษณ์โดยที่ความหมายของตรานี้ก็คือต้องการที่จะหลอมรวมประชาชนเป็นหนึ่งเดียวกันสร้างความเจริญก้าวหน้าให้มั่นคงยั่งยืนยึดหลักความมั่นคงและศรัทธาสูงสุดต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
อืม
เนี่ยค่ะ
ก็คือสีทองมันก็มีเนี่ยสีน้ำเงินสถาบันหลักของประเทศอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
สถาบันหลักนั่นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์สีทองความเจริญรุ่งเรืองสีขาวศาสนานะฮะ นี่ฮะส่วนตรงสีแดงนั้นเนี่ยก็คือชาตินั่นแหละเห็นไหมฮะ
อืม
นี่คือสิ่งที่เป็นความหมายของพรรคนี้รวมไทยสร้างชาตินะฮะ
ค่ะ
ในขณะที่ รวมไทยสร้างชาติก็ว่ากันไปล่าสุดมีข่าวนะฮะเศรษฐกิจไทย
อืม
ที่ถูก เรียกว่าให้ออกไปจากพลังประชารัฐไปอยู่ที่เศรษฐกิจไทยเขาไป
ธรรมนัส ค่ะ